สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งสวนลำไยวันนี้ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโอ้โหก่อนที่ใช้ของเรามีปัญหาอะไรไหมแปลงนี้
คือ
อ่า
คือเราใช้แปลงนู้นก่อน
ใช้แปลงนู้นก่อน
ค่ะแล้วก็มาแปลงนี้ แปลงนี้ปลูกปลูกที่หลังแปลงนู้น
จ้ะ
พอเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนู้นเราก็เอาตัวเนี้ย ตัวยาตัวเนี้ย มา
เอามาใช้กับแปลงนี้
มาบำรุงต้น
มาบำรุงต้น
สอง
ก็แสดงว่าเราใช้ชุดนี้กับอันนั้นให้แน่ใจก่อน
ใช่ค่ะ
ว่ามันดีไหม
ค่ะ
พอมันดีเนี่ยเลยเอามาใช้อีกแปลงหนึ่งแปลงนี้
บำรุงต้น
บำรุงต้น
สองปีได้รากค่ะ
สองปีได้ลาด
ใช่ค่ะสองปี
มันดีไหมอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้
เกินดีครับอาจารย์
เกินดีเลยใช่ไหม
เกินดี
คน
โอ้โห
คนอื่นเขาสามปีสี่ปีกว่าจะได้รากของเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้บำรุงต้นฉีดฉีดใบฉีดบำรุงต้น
ครับ โอ้โห
สองปีลำไยโต
สองปีลำไยโต
ค่ะ
โอ้โห
ราดสารเลยจัดการ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าขึ้นเบอร์ทองมันเป็นยังไงพี่มันเป็นยังไงถึงขึ้นเบอร์ทองผมขอดูหน่อยสิ
มันเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์เนี่ย
มันเกิดโอ้โหเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเบอร์เบอร์ทองใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสวยๆแบบนี้นะ
เนี่ยเนี่ยครับอาจารย์
โอ้โหขึ้นเบอร์ทองแบบนี้เลยนะ
ครับมีลำไยหกเดือน
หกเดือน
ครับหกเดือนอาจารย์
หกเดือนเต็ม
หกเดือนเต็ม
ผมเนี่ยไม่ใช่คนปลูกลำไยหรอกหกเดือนเนี่ยทั่วไปมันได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้ครับอาจารย์
จริงเปล่า
จริงครับอาจารย์
เดี๋ยวจะหาว่าไปเกทับแหมหกเดือน
ไม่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 ครับ
หกเดือนมันอาจจะน้อยกว่านี้ถูกต้องไหม
ครับอาจารย์ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขึ้นเบอร์ทอง
ยังไม่ขึ้นเบอร์ทอง
มันขึ้นได้ยังไงมันขึ้นกันง่ายๆขนาดนั้นเหรอเบอร์ทองมันขึ้นเพราะอะไรพี่
มันขึ้นเพราะนี่ครับอาจารย์
ฮะ
นี่ครับขึ้นเพราะตัวนี้นี่เอง
โอ้โหไมเซ็ตเอาใช้ยังไงมันถึงขึ้นเบอร์ทองเร็ว
ครับ ก็
ล่นระยะเวลา
ฉีดฉีดทุกตั้งแต่มีลูกมีดอกฉีดหมดเลยครับอาจารย์
วิธีการใช้ขนาดไหน
ก็
บ่อยครั้งหนึ่ง
ตัวนี้หนึ่งขวดต่อพันลิตร
ฝาเขียวหนึ่งขวดพันลิตร
แคปซูลยี่สิบเม็ด
แคปซูลยี่สิบเม็ดใส่ไปเลยใส่แล้วทำให้ใบ
ครับ ทำเลย เขียว
เขียว
งาม
งามแล้วก็สีส้ม
ครึ่งขวดครับอาจารย์
ครึ่งขวดไคโตซานใส่เข้าไปน้ำพันลิตรฉีดพ่นฟืบ
ครับ ครับ ครับ
เห็นผลยังไงหลังจากฉีดพ่น
เขียว เขียวทันตาสองสามวันเหมือนเดิมครับอาจารย์
สองสามวันอย่างไวเลยพี่น้องเกษตรกรแต่มันเห็นผลอย่างนี้ฉีดนานไหมเยอะไหมหมายความว่าระยะเวลาในการฉีด
ครับ ไม่ไม่เยอะครับอาจารย์
ครับ
อ่ามันไม่ต้องฉีดเยอะๆเหมือนเคมีทั่วไป
แค่ฉีดฉีดแล้วผ่านไปเลย
เป็นเป็นละอองปกติครับอาจารย์
ละอองปกติผ่านเลยไม่ต้องไปจ่อไปเข้มไปอะไร
ใช่ ใช่ครับอาจารย์ไม่ต้องไปเน้น
คือแสดงว่าประหยัดเนี่ย
ประหยัดครับประหยัด
เอาเลยพูดถึงว่าถ้าสมมุติเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะกับตัวนี้เนี่ยประหยัดต่างกันยังไงพี่น้องเกษตรกรชาวลำไยกำลังฟังอยู่ว่าแหมมันมันถ้ามันราคาเท่ากันก็ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะมันประหยัดยังไง
ก็ถ้าไปร้านเคมีเขาก็บอกว่าจัดยามาฉีดเน้นๆหน่อยอาจารย์
เน้นๆหน่อย
อ่าเน้นๆหน่อยเพื่อให้พืชได้กิน
อาจจะเป็นธาตุรองธาตุเสริมแคลเซียมอะไรต่างๆโบรอนอะไรต่างๆเนาะ
ครับ อ่า ครับ แล้ว
มันแยกกันมา
แล้วอ่ามาตรฐานการฉีดถ้าระดับแปลงนี้ถ้าเป็นเคมีเกษตรอาจจะฉีดสองพันห้าสามพัน
โอ้โห
ครับ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่สามพันลิตร
สามพันลิตรเลยใช่ไหมโอ้โหแสดงว่าประหยัดมากๆเลยของตัวนี้
ครับแต่แต่แปลงแปลงนี้เราพอมาใช้ พี เอส เค
ครับ
ฉีดแค่พันห้าอาจารย์
พันห้าเอง ลดครึ่งหนึ่งนะสิ
ลดครึ่งหนึ่งครับใช่ครับ
เอาบอกวิธีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยที่บอกเป็นขั้นตอนละเอียดได้ไหมว่า เวลานี้ลำไยขนาดนี้ฉีดอย่างนี้ฉีดอย่างนี้บอกได้ไหม
แต่มีลูก
ครับ
มีลูกเนี่ยช่วงเล็กเนี่ยเรากี่สิบห้าวันครับ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันอาจารย์
นี่ หนึ่งขวดหนึ่งพันลิตร
ครับหนึ่งพันลิตร
อันนี้
ครึ่งขวด
ครึ่งขวดหนึ่งพันลิตร
หนึ่งลิตร
อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ระยะเวลาเหมือนกันเลยที่บอกไป
ครับ สิบห้าวันฉีด
สิบห้าวันฉีด
ครับ
และจะเห็นผลแตกต่าง
ครับ
ลดต้นทุนไปได้เยอะมากเลย
อ่าแต่ช่วงลูกใกล้โตประมาณห้าเดือนครึ่งอาจารย์
ครับ
เรามาเน้นหน่อย
ครับ
สิบวัน
ครับ
ก่อนเก็บ
ก่อนเก็บเน้นหน่อย
ครับ เน้นหน่อย
ตัวนี้
ตัวนี้แล้วก็บวกไมเฮดไปด้วย
ไมเฮดทำทำไมบวกไมเฮดเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ได้เบอร์ทองครับอาจารย์
เบอร์ทองโอ้โห
น้ำหนักดี
เบอร์ทองหนักดีครับ
น้ำหนักดีเบอร์ทองเพื่อให้ได้น้ำหนักดี
น้ำหนักดี ค่ะ
ใช่ไหมและได้ข่าวว่ามีการแย่งกันเข้ามาเก็บด้วย
อาจารย์เมื่อกี้ลงโทรมาอาจารย์
โอ้โห
ลงโทรมาเมื่อกี้ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าลำไยสวยๆแบบนี้ใครก็จ้องจะมาเก็บ
ครับ
ผมก็ขอแสดงความยินดีกับสวนของพี่ด้วยที่ได้ลำไยเบอร์ทองและดกมากอลังการขนาดนี้ขอบคุณมากครับทั้งสองคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ